มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนขับหลับใน สิบล้อชนท้ายสิบล้อ พ่อเสียชีวิต ลูกสาวรอด ราวปาฏิหาริย์ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สี่นาฬิกาสี่นาที นายวิทยา พันล่า หัวหน้าหน่วยกู้ภัย ตำรวจทางหลวงรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ รถบรรทุกสิบล้อเสียหลักชนท้าย รถบรรทุกสิบล้อ ยี่ห้อฮีโน่ หมายเลขทะเบียนรถ เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์หก สกลนคร ที่จอดอยู่ข้างทาง และเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุหนึ่งราย เป็นชาย และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย และมีคนติดอยู่ในตัวรถบริเวณที่เกิดเหตุ ถนนมิตรภาพสอง อุดรขอนแก่น กม สี่ศูนย์สาม ขาเข้าตัวเมืองอุดรธานี หน้าเต็นท์ขายรถยนต์ป่านิด บ้านโนนสะอาด ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี หลังจากได้รับแจ้ง รีบนำอุปกรณ์ตัดถ่าง รีบออกช่วยเหลือในเบื้องต้น ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อ แบบมีประตูบรรทุกสินค้า อีซูซุ หัวสีขาว ทะเบียนรถ เจ็ดศูนย์ สามเก้าหกเจ็ด หนองคาย สภาพด้านหน้าพังยับเยิน พบคนขับติดอยู่ที่พวงมาลัย หน่วยกู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างไร้วิญญาณออกมา ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เป็นชายผู้ขับขี่ทราบชื่อก็คือนายสกลวิเศษสุนทร อายุ สี่สิบสาม ปี ที่อยู่เป็นชาวจังหวัดหนองคาย เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ สภาพติดคาพวงมาลัย จากแรงกระแทกอย่างแรงแล้วก็การขับขี่ไม่สวมใส่เข็มขัดนิรภัย และยังมีผู้ร่วมโดยสารมาด้วยเป็นหญิงอายุ สิบสาม ปี ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเป็นลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิต ขณะที่เกิดเหตุนอนพักอยู่ห้องโดยสาร ด้านหลัง คนขับ สาเหตุคาดว่าเกิดจากผู้ขับขี่มีอาการวูบหลับใน จึงทำให้รถเสียหลัก ชนรถที่จอดพักอยู่ข้างทาง ทำให้มีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ และรถทั้งสองคันได้รับความเสียหาย ส่วนสาเหตุแท้จริงอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ